1 สุพัตรา เจือจาน
ไม่ใครสละ สินวงสตริง โอ้โห 16 ศรีทัศน์ อาจารย์ชัยรัตน์ อาจารย์ชิดวิชัย แต่ผมอ่านไม่ออก โอ้ มีแข้งขาใหญ่ยาวอ่ะ
ยา เหล่าแสงสา หมายเลข 2 กิจจา ขันธรักษ์ ผู้ตัดสินที่ 2 หมายเลข 1 สุพัตรา เจือจาน
ครับ เราเริ่มต้นประเภทหญิงคู่แรกนะครับ คู่นี้ ผู้ชนะก็จะได้เข้ามาเล่นนะ พูดผิดตลอด ปานะเสรีนะครับ ใส พโนเชียร์ดังๆนะครับ นั่งนานๆ เชียร์ดังๆ โดยเฉพาะเยาวชนตัวเล็กๆ วันนี้ก็มาเชียร์กับคุณพ่อ อะไรลงก็รัก ร่วมด้วยช่วย วันนี้ใครไม่เล่นต่อนี่รับตังค์กันทีครับ 1,500 บาท วันนี้ก็เข้าท่าครับ กีฬาวอลเลย์บอลชายหาด โดยเฉพาะสนามที่ 1 เนี่ย ถือว่าเป็นสนามที่สุดยอดนะ สวยงาม สะอาด ปลอดภัย ถูกตามหลักกติกาสากลนะครับ ลายจัดเรายกปั๊บเลย ยกครับ เก็บภาพสวยๆ เก็บภาพดีๆ ออกทีวี ได้อยู่ครับ กาฬสินธุ์ สุภัตราตั้งให้ โอ้โห ประทีป สาม ช่วงนี้เป็น
แดงไพบูลย์ โรงแป้งมันกาฬสินธุ์ อำเภอห้วยผึ้ง
เราตกใจ อ่ะ บ่เป็นหยัง บ่ทันเปลี่ยน นี่นะครับ เท่าไหร่ 20 and 15 to 15 หน่อยสิได้เว้าภาษาอังกฤษให้ เซอร์มีหยังแน่ เฮาได้แต่สปอนเซอร์ อย่างอื่นตัวเว้าเองเด้อ เอาละครับแม่
So now the set, it's 1-1. So now it's going to be the third set in a few.
ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ นักกีฬาก็ทำใจ ผู้เอาดิ เชียร์แล้วแหละ ไผชนะก็ให้ขึ้นไปชิงชนะเลิศ ไผแพ้ก็มาเอาเงิน 1,500 บาท โอ้โห แม่ลูกนี้ การครับ lucky number 13 เบอร์ 13 เนี่ยแย่งกันเลย โอ้ย โอ้ แม่
ผลการแข่งขันในเซตที่ 3 ทีมโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ชนะทีมมหาวิทยาลัย
Set 2-1.
ไม่ใครสละ เออแต่แลนหมอนี่นะหน้าตาล่อซะดอกไฮล่าลูกวอลเล่ก็บ่ต้องเอามาซื้อ ประหยัดเด้อ ให้ลูกหลานส่งเสริมให้ลูกหลานเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเขาจะมีรุ่นน้อยๆรุ่น 12 ปีนะ
ห้า
ห้าตัว
ความจริงมันต้อง
วันนี้บนเวที
16
16 เลยเหรอ
นี่เขาจะมีการประกวดสตริงแบบ
ถ้านานาชาติอ่ะ ถ้าเคยไป กาตาร์อยู่
แข่งขันสตริงแล้วก็ไม่อย่างไร
22 ตัว
มีอ๋อเย็นนี้มีการตัดสินวงสตริงโอ้โหแล้วก็อยากเบิ่งนะ
ฮะอะไรนะ
เวลาเขาถ่ายฟุตบอลเนี่ยเขาเอากี่ตัว
อ่า
คือวอลเลย์บอลเนี่ยนะถ้าเล่นเขาก็แก๊กกีฬาอบตเนี่ย
SMM
ห้า
คนหนีเมื่อจะถึงได้ดิ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เขาบอกต่อไป อุศนีจารุณีอุษาจะลงเล่นนี่มาแล้ว ผลการแข่งขันเอาตัวประกาศเนาะ
แต่อยู่นี่ถ่ายสี่ตัวยังไม่มีคนเลย
ผลการแข่งขันในเซตที่2 นะครับทีมมหาวิทยาลัย
ไม่มีคนถ่ายเลยว่า
มันเป็นของท้องถิ่นเนาะ
ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ชนะสำหรับการแข่งขันในรอบ
แต่ว่า
ทนนิดครับ 4/1 4/16 4/2ยังไม่ได้เสื้อเดี๋ยว 3/2 3/9นะครับขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานภาพรอาจารย์สุริวัลกิจรัตน์อาจารย์ชัยรัตน์อาจารย์ชิดวิชัยส่วนม.4/1 เองหน่อย ปาดา17 40 ถึง 21คุณนะมา3 ทุ่มเด้อจะได้เมื่อม.ปลายนะเอาผมเป็นนะ จะได้ง่าย โอ้ลูกพี่ว่าขอโทษเขาบอกว่าใส่แขนหักไหมเอาเอิร์กครับมันยุ่งเลย20แล้วตกก็ไม่เห็นอย่างเลยครับ เสิร์ฟโดยประทีปคำบุตรครับหมายเลข2ของวลัยลงกรณ์ ผลการแข่งขันในเซตที่2ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏชนะทีมกาฬสินธุ์2ด้วยคะแนน 21-10 สรุปผลการแข่งตกใจครับท่านจะได้